สวัสดีครับผม guitarbasic.net นะครับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคิวเพลงเก่านะครับชื่อว่าเพลงทางผ่านของวง Big ass นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับในส่วนของช่วง Intro เนี่ยเราก็จะมารู้จักคอร์ดกันก่อนนะครับคอร์ดแรกเป็นคอร์ด C นะครับ จะเล่นทั้งหมดอยู่2ห้องด้วยกันนะครับ จากนั้นก็จะเป็นคอร์ด F ครับ เล่น2ห้องอีกเช่นกัน นะครับ แต่ว่าห้องสุดท้ายของคอร์ด F จะเล่นเฉพาะสายที่4นะครับเฟสที่3นะแค่นั้น นะครับ อันนี้คือการเล่นคอร์ด C นะครับห้องแรก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตามแท็บเลยนะครับ สาย5เฟสที่3สาย3สายเปล่านะครับ สาย2เฟสที่1สาย3สายเปล่า สาย2สายเปล่า สาย2เฟสที่1สาย2เฟสที่3แล้วก็สาย2เฟสที่1นะครับ ทวนนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสำเนียงนะครับของคอร์ด C ห้องแรก นะครับต่อไปก็จะเป็นคอร์ด C นะครับห้องที่2นะครับจะต่างก็ตรงตอนท้ายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตามแท็บกันเลย5เฟสที่3 3สายเปล่า2เฟสที่1 3สายเปล่า2สายเปล่า2เฟสที่1อันนี้สายที่1เฟสที่3สาย2เฟสที่3นะครับ เราจะจับลักษณะนี้ก็ได้นะครับใช้นิ้วก้อยปิดไป ทวนนะครับ อันนี้จะต่างกันตรงช่วงท้ายนิดนึงนะครับ สายที่1เฟสที่3กับสายที่2เฟสที่3นะครับ ของ C ห้องที่2ต่อไปก็จะเป็น นะครับ ห้องที่3นะครับก็จะเป็นคอร์ด F นั่นเองนะครับ สายที่4เฟสที่3ครับ2เฟสที่1สายที่1เฟสที่1 2เฟสที่1สายที่1สายเปล่า สายที่1เฟสที่1ครับ สายที่2เฟสที่1แล้วก็สายที่1เฟสที่1นะครับ ตามนี้เลยนะครับลำดับของแท็บนะครับ ทวนนะครับ สำเนียงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับตัวอย่างนะครับของการเล่นนะครับอย่าลืมนะครับ F นะครับห้องที่2เล่นเฉพาะนะครับ สายที่4เฟสที่3นะครับแค่นั้นเองนะครับ